สวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่เอ้ยไม่ใช่ยี่สิวันที่ 30 กรกฎาคมเป็นการแข่งการ์ดเป็นการชิงการ์ดที่ 2 ของวันเสาร์พี่แข่งทุกวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นแวนวีนะครับแวนวีเดี๋ยวเราจะแล้วแว่นดำไปไหนแฟรงค์เอามาหน่อยเดี๋ยวให้อะทางขวามือเลยครับ
ดีครับสวัสดีครับ
แคนไลน์
สไปร์บราธา
สไปบาเทอร์วันนี้พี่อนุญาตให้ใส่กิฟทูนะครับ
ครับ
เป็นกิฟทูแต่ว่าแข่งกันในร้านก็ทางบริษัทก็บอกว่าแล้วแต่ทางร้านทางร้านก็เลยจัดไป เอากิฟทูมาเล่นไหนอยโชว์ดูหน่อยดิใบละสามสิบนะครับนี่ครับ แบบสี่ใบมันหมดไปแล้วสักแข่งแพ็คใครสามใบใบละสามสิบใต้ลิงก์นี่พี่ก็มีแล้วนะครับ ใต้ลิงก์นี่ก็ไอ้ใต้คลิปพี่ทิ้งลิงก์ลาซาด้ากับ Shopee นะเงยหน้านิดนึงเห็นดวงตาเอาทางซ้ายเงยหน้าหน่อย เอ้ยโย่แว่นนี่แว่นกันแว่นแว่นซูเปอร์แมนเคยเห็นว่า Ready Player One รู้จักปะใส่แล้วไม่รู้เป็นใครโหโคตรจะไม่รู้เลย เราจะกลายเป็นเด็กอายุกลายเป็นคนอายุ 18 นะครับ เอาเลยมาเล่นครับมิสเตอร์เพมเงยหน้าหน่อย
เอา เอาลิงก์ครับ
ลิงก์สาย
ไปผ่านทิกเกอร์
แปรผันนะครับ เมื่อกี้รอบรองชนะลิงก์สายดีลินมาใช่ป่ะมิสเตอร์เพม
น่าจะอ่าใช่จริง
อ่านาจะโอ้โห
เพราะเป็นจำไร
เอาจำไรอ่าเดี๋ยวเราจะโยนลูกเต๋ากันนะครับว่า ว่าใครจะลงก่อนเอาลูกเต๋ามาปุ๊บเดี๋ยวพี่จะจัดกล้องปุ๊บล็อกโฟกัสตึงแสงจงมา อย่าเขย่าดิตาวาง พี่วางกล้องบนโต๊ะเล่นกันเกมเดียวรู้เรื่องนะครับ เราจะใช้สีชมพูอ่อนกับชมพูเข้มอะใครลงใครมากกว่าลงก่อนเลยเล่นเกมเดียวรู้เรื่องสี่ถ้าได้เหมือนกันจะเบิ้ลนะครับ พี่จะคูณสองให้เจ็ดอ่าทางขวามือลงก่อนครับสไปค์บาเทอร์ครับ ตื่นเต้นไหมตาเอาจริงๆเลยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสุด
ตื่นเต้นสุดๆไม่เคยมาไกลขนาดนี้สไปค์มึงเนี่ย
ๆใช่
พอใส่กิฟทูชีวิตเปลี่ยนเลยว่ะ
ชีวิตดีขึ้นครับ
โอ้โห ได้สองกิฟเพราะว่าพลังสไปค์มันแรง
อ่ะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไอ้ไม่เปลี่ยนเลยเหรอวะเอ้ยมันเว้ย มิสเตอร์เพมนะจะหยุดยั้งได้ไหมครับ ทั้งคู่ใช้กิฟทูทั้งคู่เลยนะครับ ส่งเลยยังอืม
ทำไมเราวางอะไรอย่างนี้วะ ก็ว่ามันแปลก
เฮ้ยล้นล้นล้น แล้วมึงเอากิฟหนึ่งมาทำไมเนี่ยมึงเอากิฟไหนกันแน่เนี่ยกิฟไหนวางครั้งแรกก็ต้องตาก่อนหน้านี้กิฟสองมึงต้องกิฟสองนะ นี
ๆ กลั่บกลับกลับด้าน
นี่เงามาแล้วมึง
แล้วจั่ว
อ่าแมทชิ่งนะครับ ตื่นเต้นนะครับ ผ่านนะครับ
มิด
แว่นพี่จีโน่ไม่ได้เอากลับนะครับ ใส่กันนัวเลย
อืม
เปิบเออ
อืมลง skill เพื่อตามเกตแวน ตัวลงบวกห้าพัน
โอ้โห นี่ลุยแต่วันเลยเหรอเนี่ย โอ้โห มันแห่แต่วันเลยเว้ย เอางั้นเลยเว้ย โอ้ยังเถื่อน
สิบแปดฮิตมีกิว
โอ้ยสิบแปดฮิตมี
ทำเลยได้
skill อะไรครับ
จั่วสองเก็บหนึ่ง
อ๋อโจสองเก็บหนึ่ง
อืม
กำลังคำนวณนะครับตึ๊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 บเอ๊ยยังไงดีหนอ
อืมเข้าเลย
เอายอมแล้วครับปึ๊บ
อะ
จั่วสองครับ เก็บหนึ่งครับ
อืมเอาเข้าโซ จั่วสอง
ตึ๊บตึ๊บเก็บใบหนึ่งครับ
เก็บหนึ่ง มีไหมนะไม่มี trigger เอาแรงตีให้ก่อนด้วยฮิตมีคิว
เข้าเลย
สิบสามยี่สิบสามสาม
โอ้โห นี่มึงตีเกรดหนึ่งด้วยสามหมื่นสามเลยเหรอเนี่ย
อันนี้เอาแรงตีให้ก่อนด้วยนะ
มึง เถื่อนนะมึงเนี่ย
ปล่อยก็ได้ ตัวนี้จะได้ไม่ ปล่อยก็ได้ปล่อย
นี่หลอกล่อเด็กนะมึง
ปล่อยเถอะ ฮะ
ขอบอกว่า
บูทิตแวน
มิสเตอร์เพมเขาไม่ได้เขาเคี่ยวเกินอายุนะครับ
ปล่อยเถอะ ตัวนี้จะได้ไม่เข้าไง
นี
จริ่ง
ไอเพมมากูก็อยากจะปล่อยนะ แต่กูไม่อยากปล่อยนะแต่กาดกูกาดเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่นะสามหมื่น
สาม
สามหมื่นสาม
สามสามตีสามสามเอง
โอ้แล้วนั่นยืนเท่าไหร่นะ
ปล่อยดีละ
อะปล่อย
มึงจะกาดไหวแล้วสามหมื่นสองสองหมื่นห้าสามหมื่น
อ่า เข้าโซ
ทำอะไรอีกอะ
จั่วสอง เก็บหนึ่ง
เอาอีกแล้วไอ้เพมปล่อยได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มาเช็ค
เก็บอะไรดีจ้า
แปด
เท่าไหร่
แปด
เออแปดพันเองแล้วมึงไม่เอาแปดพันตีก่อนวะติงตอง <laughs> เล่นอย่างนี้ชิงได้ไงวะกูงงเลยไอ้นกปล่อยมาชิงได้ไงเนี่ยไอ้นก
จบแล้วจบแล้ว ไม่ได้เจอ
ผมเจอ
ไฮเปอร์ปะ
มือเยอะเกิน มือแข็งแกร่งเกินไป
เกรดสามมึงเยอะเกิน
เกรดสามเต็มมือเลย เกรดสี่ด้วย
อ๋อ เล่นรอยเย่ามาสิท่า อืมแห่มามาแห่กัน
ตีเวีย
เท่าไหร่
สิบหก
สี่หกปล่อย
อ้าว ปล่อยทำไมเนี่ย
ดอกเขาข้างจุดนี้
แบบ
ฮิวพลัง
โอ้โห โอ้โห เงียบกริบเลย
สองหมื่นแวน
สองหมื่นแวน
เอาพอดีนี่ว่า
ให้หมื่นห้าเลย
อืมอ่าแล้ว
ยังไงก็ต้องการ์ด
ไรตรงสายเป็นครั้งแรกในชีวิต จักเกอร์น็อตแม็กซิมัม ใช่ไม่ตรงไม่ตรง ไม่ไม่ได้ตรงนะ ไม่ตรงนะ
มันกวนตีนไอ้นุกไอ้นุกขำไอ้นุกกับอะไรตรงสายตรงไหนวะ มันกวนตีนเล่นไอ้เนี่ยมันกวนตีน
สกิล
บอบ
เอาเข้าโซ เสือตัวมันเอง
อืมบวกหมื่นใช่ไหม
หกหมื่น
ไอ้เดี๋ยวมึงจะโดน delete แล้วเดี๋ยวก่อน
อืมอืมมาเถอะเว้ย
อ่า มีเก็บ มีเก็บ
โอ้ย
เก็บบวกห้าพัน
ตัวไหนบวกครับ
ตัวนี้บวกครับ บวกห้าพัน เก็บอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกณฑ์หนึ่งครับ เข้าใต้กองยี่สามตีแวน
โอ้โหยี่สิบสามเลยเหรอวะ มันบวกหมื่นหนึ่งเหรอ
เข้าเลย
บวกเมื่อลงบวกหมื่น
อ้าว
คิ
อืม
พลัง
อืม
โอ้โห สองดอกจัก จัก
อืมสองคิเลย
โอ้ยสองขี้มาแล้วเท่าไหร่
ยี่สิบบวกสิบสามสามสิบสาม
สามสิบสาม ไม่การไม่ได้แล้วสองขี้เนี่ย ตายแล้วมึง
สามสี่
มันมีใครเล่นนะวันนั้นที่ว่า
อืม
สิบแปด
ที่คู่แข่งสี่เหลี่ยมแล้วสามชี้สองเลย
อือหื
จบแล้ว
อหนึ่ง damage กับห้า damage เดี๋ยวรู้เรื่อง สไปค์กับกิฟสองนี่มันเข้าจริงๆนะแฟม
เงือกกับกิฟสองเข้ากว่าครับ
ใครว่าพี่บอลพี่บอลล่วงไปแล้วเงือกกระจอก
ตีห้าหมื่นสองคี
ตีห้านะกูเปิดสิบเอ็ดโมง
ครับ แต่ร้านโจ๊กเปิดแล้ว
โจ๊กไหนตีห้าไม่มี ร้านร้านโจ๊กพี่พี่เปิดกี่โมงวะตีสี่
กดเทค เข้าบาร์โซแต่ผ่านทิกเกอร์
อือฮึ
เธอพี่พี่ตาวได้ฮิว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 แปะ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 
อันนั้น โอ้ยมึงฮิวติดกับมึงแพ้เลยนะตาวโดนมาแล้วนะสามฮิวรวดอะกูบอกให้ มึงต้องรีบ trigger ออกให้หมดอะกูบอกในงานเนี้ย
ฮะเออใช่ใช่
เอา trigger ออกให้หมดอะเพราะห้า
เออเด็กเด็กนี้รีด
damage แล้ว
normal ด้วยโอ้โห
สไปรี่ normal ซะด้วย เอาสองคีย์เหมือนกันเว้ย เอาเด้
แมนสองคีเลยเหรอเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม สองหมื่น
สองหมื่น
อืม เอาดิสองคีย์ไม่ยอม ยอมเมา
สองหมื่น
สองหมื่นนะ
ข้างๆคีเดียว พีจีเลย
ไอ
อ๋อ PG ไปเลย
้
ใช่ไหม
เช็คเลย
โอ้โหเขาเงาเงาเงาเลย
โอ้ย
เราที่ไหนไปกาดนะ
มือเหลือ
สองใบ
อ่าสองใบ
ฮิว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 โอ้โห
เฮ้ย ไอ้เปิ้มแค้นสไปซ์แช่งสไปซ์เหรอ
ตีไป
ฮะ เท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
จะกราบปะล่ะจะกราบปะล่ะ
ตีเข้าไหมเนี่ย
เออ
หมายถึงว่า
อ่ะไม่กะคาบาด
ไม่บอก skill ด้วย
แหม
ใบไหน
ไม่บอก skill ด้วย
มาความ
ไม่บอก skill ด้วย
เอ้ยไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
ได้จัวหนึ่ง
เด็กมันร้าย
ไง
เฮ้ย
เหลี่ยมเหลี่ยม
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
โกรธตัวตีด้วย
หมดกัน
อันนี้เทคอะไร
เมื่อลง
มาลง
เมื่อลงเอามือยัดเข้าโซ แล้วก็เปิดตามเกรดแวน
เมื่อลงเท่านั้นแหละใช่ไหม
เมื่อลง
ตีข้างสองหมื่น
อ่า มันก็ต้องตีแหละ
สองหมื่น
เอ้าทำไมไม่ลงตัวนี้เป็นรีดออกมา จริงนะเว้ย
ยี่ห้า
เอาตัวนี้ไปรีดเอาเอาเหลืองออกมาก่อน
เอ้ย
เอาวางเอียงไม่บอกเลยโอ้โหมัวแต่ดูของ ไอ้มัวแต่ดูเกมอุ้ยดูข้างนอกมันว่ะ
เนี่ย
ขอโทษทีไม่ได้ดูกล้อง
ตอน ตอนช่วงห้าเดี๋ยวมันดูร้อยหน่อย
อ่ะ skill
พลังมันดูไม่จำเป็นเลย
อันนี้ skill main phase นะ
ว่าไงว่าไงมันคิดว่าไง
ตอนช่วงห้าเดี๋ยวมาฟอสทูมันดูแบบ <coughs> มันดูเบาเบาเลยฮะ
เอารีด normal รีด normal เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึง
เก็บอีกเก็บอีก
เฮ้ยเมื่อกี้เพมทำ skill ไว้ป่ะ
หมดแล้ว
ผ่านแปลใช่ป่ะ
อือหือทั้งนั้นเลย
อ้าวเก็บเข้าไปมึง เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป
เฮ้ยแต่เก็บต่อได้มันนี่นี่
เก็บดอได้ skill van
ทำอะไรครับ
ดู
เอานี่เข้าใต้
ดูเลยแล้วก็หาการชื่อเหมือนคอ
อ่าดูหาก็ชื่อเหมือน
เออไม่ไม่ไม่ดูดเหลืองๆวะ
บาทเดียว
โอ้ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกูเอายูยูดูดดูดแม่งเลยตอนเนี้ย
อ่ะลง
มันจำเป็นแล้ว เครียดแทนมิสเตอร์เพมด้านซ้ายจริงๆเลย ดูดิว่ามิสเตอร์เพมจะแก้ปัญหายังไง
ลงสนามเอามือยัดโซ
สายหน้ามิสเตอร์เพมสายหน้า
ผมไม่รู้แล้วครับพี่
เปิดสาม
มันฝ่ายหน้า โอ้ย ได้ไงครับ
โอ้ย
ชอบเลย
โอ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ย
อืม
รีดเข้ามา normal <laughs> รีดออกมา normal เนี่ย โอ้แต่มันสองคิ
อ่ะตีแหละ อ่ะสิบสาม
เท่าไหร่นะ
สิบสามนี่ไงผมรู้ว่าฟอร์
สิบสาม
เออมันอ่อนว่ะ
ทูมันเบาตอนห้าเดี๋ยวนี่
เออว่ามันเบาจริงว่ะ
นี่ของดี
สกิลเจ็บดูท็อปก่อน
พี่ต้องเปิดให้เขาดูอะทำไงดี
ดูกี่คนอะ
เขาให้ให้ให้คนที่ใช้ skill อะเปิดดู
ว่าจะบายหรือจะไว้ที่บนใช่ปะ
ว่าจะว่าจะบายหรือไว้ที่เดิม
ถ้าเป็นฮิวมันคงไม่คิดแล้วล่ะ
ไม่แต่แต่เพิ่งนี่เองนะ
อันนี้ทางนี้เท่าไหร่
อ่ายี่สิบแปดบวกสิบแปด
สี่สิบหก
สี่สิบหก
สองกี
โอ
จุกสอง้ทีจุกจุกโดนท่านี้แหละ
ย มือมึงกี่ใบเนี่ยตาว
โอ้โหเครียด
ไม่มี
อ้าวไม่มีมือเว้ย
เรฟ
เอาแล้วนี่ เจอกันได้
เจอเดนนี่ฟันเอาหิวไม่พอ ไม่พอเลยสองขี้
บายบาย
มันเป็นอะไรวะ
บายคราวนี้บายไปตาวดูได้แล้วใช่ป่ะ
มันเป็นเหมือนโซ
ถ้าบายพี่ตาวเจ้าของดูได้แล้วใช่ป่ะ
อันนี้มันเป็นโซนปิดอะครับ มันแบบมัน
ดูได้ไหม
มัน
มันบายง่ายเปล่า
ดูไม่ได้
มันบายหงายอะพี่
ง่าย
บายหงาย
อันนี้
ก็คือดูได้
อันนี้ใบไงเหรอ
อ่าบายหงาย
ใช่บายหงายพี่
ควานอะ
มันบอกว่าไงอ่ะ
มันไม่ได้บอกว่าบายความ
ไม่บอก
ถ้าใบไงอะดูได้
ไอ้แฟงมึงนี่ไม่น่าตกรอบเรื่อยเลยมึงเนี่ย
ไม่นะเทล
อย่างก็เลย
มาวันนี้ก็ตกรอบแรก
ใบกลายเป็นได้โอเคโอเค มันไม่เขียนว่าใบไง
วันนี้แพ้ใคร
ครับผม
ผ้าห่มผ้าห่มเล่นอะไรผ้าห่ม
อ่ารอยันนะ
ย้อนอ่ะไม่ใช่
อ่า
ผมเล่นรอยันนะ
ไม่ใช่โนวาเหรอเอาเหรอ
ครับ
อ่ะ ตี
ผมเสียวคนตกทิกผมไม่เอาลง
โอ้โห
เอ้าแล้วทำไมไม่เอาข้างนี้ตีก่อนอ่ะ
จับลุกได้ ฮิตลุก
อืม
โอ้โห
โลภดูด้วย
กะว่าเขาปล่อยแน่ไว้นี่โดนเขาอ่าน
เออ
ยี
ขาดไปกันแล้ว
่
พี่ตาวอ่านขาด
อะไรวะ ยี่
สี่สิบสี่สิบหกเมื่อกี้นี่บอกอะไร
ยี่สิบแปดบวกสิบแปด
ยี่ อ่าสี่สิบหกมือจะสั่นดิ
แวนเท่าไหร่
แวนยี่สิบสอง
โอ้โห
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
เอ้ยยี่สิบสามยี่สิบสาม
อื้อหือ
ยี่สิบสองให้หายไปเลย
ยี่สิบสองพัน
พันเดียวก็เอานะ
ไม่พันเดียวมัน
ติด
มัน
เด้งลดสิบ
ติ่ง
มันติดติงติดติง
เด้งลดสิบสามไง
อ๋อติดติ่งพอดีโอ้มันไว้งานนี้
ติดติงยี่สิบสาม
อ่าพี่เจ
อ่าพีจีครับ
อ่ะยี่สิบสาม
เท่าเลย
อ้าว ลุกนะ
ฮะเข้าเลย เอื้อไม่มี
อ่าขี้หัก
โดนลบชิ
โดนลบคี
ขี้หัก แต่ถือว่าฮิตอยู่
ถือว่าฮิต
ฮิตแล้วก็ลุก
เปล่า
อืม
อ่ะ
เอาอะไรลุก เอาอะไรลุก
โซบะสอง
เหมือนจะรอด
มันมันเหมือนมันจะรู้ไหมไอ้ตามันร้ายจริงๆเลย
เหมือนจะรอด
เหมือนรู้ว่าจะเช็คคีย์แล้วลบไป
ลุก
ลงมา
โอ้โห
นักกีฬา
ยี่สิบสามยี่แปดสามแปด
ขาวบวกอีกหมื่น สามแปดสองคีย์เปิดรอเลย
ปล่อยเลย
คิวเบิล
แตกอ้าวตบมือกันหน่อยแล้ว ไอ้เตาได้แชมป์อีกแล้ว สไปค์กับกิฟทูเฮ้ย
หนึ่ง
work ไหมเตา
เบอร์ครับ เบอร์ครับ
เฮ้ย work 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 เที่ยวหน้าเอาอะไรหนุ่มๆมาเล่นอย่างเงี้ย
สุดยอดครับ
ไปแล้วครับ บ๊ายบายเตา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ